วันนี้เราจะมารีวิวตัวตะข่ายแพนอนนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ แข็งแรงมากค่ะ นี่คือ นั่งไปได้เลยค่ะ กระโดดได้อะไรได้ วิธีการก็คือพันกับโครงค่ะ เราจะเอาตัวเชือกเนี่ยพัน ทุกตาช่องของโครงนะคะ จะเป็นแบบนี้ เราสามารถนั่งชิวๆได้เลยค่ะ ก็คือขึงตึงขนาดนี้ ระดับความหย่อนประมาณนี้ นอนสบายค่ะ สินค้าแข็งแรงทนทานตากแดดน่าได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือตากแดดแบบว่าเปรี้ยงๆได้เลยค่ะ รับสั่งทำตามขนาดค่ะ มีตั้งแต่ 2x2 2x3 2x4 และขนาดอื่นๆตามโครงนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ยึดกับโครงเหล็กเลยนะคะ ของเรา MANAFISHINGNET นะคะ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ค่ะ ขั้นตอนการติดตั้งหรือว่า ตัวโครงหรือว่าตัวตะข่ายสามารถปรึกษาทีมงานได้ทุกคนเลยนะคะ